ค่ะวันนี้ก็มาอยู่มาพบกันที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะ ก็ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังปลดโซ่พี่เย็นนะครับ
จะอาบน้ำ
ไปอาบน้ำนะครับรอคุณพ่อนะครับ นี่คุณแม่ก็กำลังปลดนะคะ พี่เย็นไปแล้วแม่พี่เย็นหนีไปแล้วนี่ก็จะไปอาบน้ำนะครับ นี่พี่เย็นของเราอ้วน ขึ้นนิดนึง นี่ค่ะพี่เย็นของเรา แม่พูดหน่อยบอก พูดหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับพี่เย็นนะคะ มาเย็นมา
มาเร็วพี่เย็น
เฮ้ย มา
มาเร็วพี่เย็น
มา มาเลยมา อืม มา
ไปแล้ว ก็กำลังจะเดินทางไปอาบน้ำนะครับ พี่เย็นของเราไปแล้ว พี่เย็นของเราไปแล้วนะครับ ไปแล้วหนูกำลังจะอาบน้ำนะครับ ครับ เพื่อจะได้เตรียมตัวรอรับแขกนะครับ ครับก็ วันนี้น้องเดต้ากับคุณแม่แวะมาพี่เย็นที่พัทยานะครับมากับ มากับปากกายแก้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลัง แบบเดินทางแบบน้ำนะครับ พี่ยังของเราไปแล้วอาบน้ำแล้วไปอาบน้ำแล้ว นะครับ ถึงที่อาบน้ำแล้ว พี่อาบน้ำแล้วนะครับ
ตักบน แฉะเตอร์อยู่ตรงนั้นแหละเปียกตักบนเลย ขึ้นก่อน ขึ้นตรงไหนวะ นี
สวัสดีคร่ับนี่ก็วันนี้ให้กินมะขามนะครับกับครั่งนี่
พี่เย็นแบบรู้แบบ รู้
รู้มากเมื่อตะกี้น้องติวเตอร์ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับก็คือคุณแม่เขากำลังคลุกมะขามให้เข้ากันกำลังเตรียมเตรียมให้พี่เย็นกินพี่เย็นเขาสวัสดีจ้ารอแล้ว
จ้า ชุดยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำยังไม่ได้อาบนะคะแต่พาแต่อาบน้ำให้พี่เย็นก่อนเลย
ใช่ พี่เย็นของเรากินอย่างอร่อยอร่อย
ไม่รู้ว่าพ่อต้นบำรุงหรือเปล่า เดี๋ยวจะผอม
เดี๋ยวจะผอมกินเยอะๆจะได้อ้วน
กินเยอะๆจะได้อ้วนโอ้อยู่ใต้พี่เย็นยังเย็นเหมือนเดิม
อ้วนเหมือนน้องติวเตอร์
อ้วนเหมือนน้องติวเตอร์
พี่เย็นคงแปลกใจ
จ้าสวย
นี่ติวเตอร์หรือใครทำไมอ้วนจัง
บนทุ โอ้พี่เย็นบอกว่า
พอแล้ว
พี่เย็นเขาจะเอาอันนั้นออก
อะไร
เขาจะเอาคลั่ง
เขาไม่กินข้างเหรอ
บนทุ ตาสวย
หมดหรือยังหมดหรือยัง
อาปาก อา อาปากเลย
หมดยังจ๊ะ
เหลืออีกก้อนหนึ่ง
ไม่ไม่จ้ะ
กินเร็ว
ไม่มือ
<laughs> นี่ มีการแบ่งด้วยชิ้นมันใหญ่อะ โอ้ยแสบมือแล้วพี่เย็น
ก็กินอิ่มแล้วนะ
หมดแล้ว
พอแล้ว เดี๋ยวพี่เย็นทำบ้านพังนะ
เดี๋ยวตอนเย็นกินกินอันนั้นกินข้าวเหนียวมั่ง
โอเค พี่เย็นบอกอยากกินข้าวเหนียวมานานแล้ว
<laughs> ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครั
น่ารักเหมือนเดิมยังน่ารักเหมือนเดิมค่ะขอแชะรูปนะลูก
บ
แชะแชะแชะ
ใช่แล้วต้องใช่ไหม
แชะแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้แนวไหนก็ได
แน่นอนดีกว่า
้
โอเคแชร์ให้หนึ่งรูป
เปิดน้ำให้แม่หน่อย